เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เชอรี่ออกนอกบ้านนะครับวันหยุดวันหยุด วันหยุด สองวันสองโอ้สองอาทิตย์ยังไม่ได้ออกจาก บ้านนะฮะ วันนี้ได้ออก เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับบูสองข้างทาง อันนี้แดดส่อง สองข้างทาง ก็มีใบข่อย เขียวตอนนี้เพราะว่าฝนตกแล้วนะครับผม ฝนตกข้างทางก็จะเขียวขจีนะครับ ไป มีเวลาจะออกไปดู ป่า ข้างสนามบินนะครับผม หญ้าขึ้นหรือยังรัดหรือยัง น่าจะรัดแล้วเพราะว่าฝนตกตลอดนะครับผม ฝนตกเรื่อยๆ เสาร์อาทิตย์ หรือยังไง นะครับเดี๋ยวจะได้ไปดูกัน อืมไป นู่นไผ่ไผ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เขียวมันเลยฝับ ไผ่ แต่ว่า ไม่มีทางเข้าแล้วก็ไถแล้วนี่ เขาให้เขาให้ไปตัด ได้กิโลก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ไถ นู่นอยู่ฝั่งนู้นทีนี้เข้าไม่ได้เลย ไผ่เขียวมาเลยนะ เข้าไม่ได้จะจะปลูกมันแล้วนี่ เป็นอาจารย์สอนกศนนะครับผม จะให้เข้าไปตัด แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าไถแล้ว ก่อนหน้านี้เข้าไปเอาได้ กี่รถสามสี่รถหนึ่ง ยังเหลือเยอะอยู่นะเขียวเลย เขียวเลยนะครับผม เพราะโดนฝนแล้วนะครับ มาแล้วมาถึงที่หมายแล้วนะครับผม ป่าระเบาะ โอ้เล่นดินอย่างเดียวเลยนะครับผม ให้ธรรมชาติบำบัด เอออยู่ตรงนั้นไม่ได้เล่น อยู่ตรงนี้เล่นให้สะใจไปเลยนะดินเด้อ เอาจัดไปเลย เดี๋ยวจะหาอาหารมาเพิ่มเติมให้ พอได้เล่นธรรมชาติบำบัด มีเหลือบไปเนาะ ไม่มีกินขอเพียงได้เล่นก็เอาแหละ ได้กินได้ถูต้นไม้ได้เล่น เอาจัดไป เดี๋ยวจะเอาอาหารมาเพิ่มเติมให้ ครับเดี๋ยวเข้าไป เอาอาหารมาส่งอีกทีนะครับผม อาหารไปนะครับผม เช้าเอาขนุนไปลูกหนึ่งเดินออกไปหยิบขนุนไปลูก แล้วลูกสุดท้ายเนี่ยเอาไว้กินตอนบ่าย ไปหมดเลยดิ มาครับเอาอาหารมาให้ เอ๊ะเท ฉีกถุงออกเอาถุงออก ว้า อุ้ย มันคือเนินสูงแท้ เออ เทออกหมด เอาถุงออกมาด้วยถุง เก็บถุงมาให้หมดป้ามาอีก จัดไปอาหารเช้านี้ อยู่ในป่า บริการถึงที่ ให้ธรรมชาติบำบัดหน่อย <laughs> อาหารขอบคุณอาหารจากคุณแม่จินคุณแม่สุนิสานะครับผม ผลไม้นะครับ วันหยุดก็ยังได้กินอยู่เด้อครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มันเทศหมดแล้วบ่ เทเทเท
นี่นี่นี่
เจ๊คอยเจ๊ กินอย่างเดียวเลยเจ๊ ต่อไปก็ภาคบ่ายเด้อ น้ำน้ำพร้อมผลไม้ภาคบ่าย พ่อก็ต้องไปทำงานอีกเรื่องนะ โดกหญ้าให้เธอนั่นแหละ โอเคโอเค อย่าดื้อเนี่ยซนนะ ตามสบายอยู่ในป่าถูต้นไม้เล่นดิน เอาแบบตามใจชอบเลย ข้ามเขตลุป ไปที่มันเทศ วันจันทร์ค่อยเข้าบ้านวันจันทร์ ไป ไปกันครับผมต้องออกไปข้างนอกแล้วก็เตรียมอาหารในอีกนะครับผม บ่ายนี้ครับ สายมาผสมมันครับผมวันหยุดวันหยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุด <laughs> มาซ่อมมันนะครับผม มันก็โอ้ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างก็ต้องซ่อมกันไปนะครับ บ่ายไปซ่อม หญ้า <laughs> ซ่อมมันก่อน ร้อนแดดร้อนแดดร้อน ไม่รู้บ่ายมันจะมาทรงไหนอีกเนาะ ฝนฟ้าอากาศ เออ แดดอย่างร้อนเลย ซ่อม งานซ่อม ซ่อมแซม ซ่อมบำรุง อืม อย่างนี้ก็ไม่เกิด ไม่เกิด อันนี้ไม่เกิดสองต้น สามต้นอีก จบแล้วงานซ่อมมัน เที่ยงพอดีเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยเด้อบัดนี้เด้อ บ่ายไป แปลงหญ้า ซ่อมแปลงหญ้า ฟ้าร้องทางไหนคลื่นคลื่น กินน้ำ เอ๊ะ เข้าบ้านกันเข้าบ้าน ถอดรองเท้าหน่อยเนาะ
เองกับเอาหัวลูก
โอ้ เออ รองเท้าก็สีเดียวกันกับดินเลย ไปไปไปกลับบ้านแล้ว อาหารเที่ยงครับผม อาหารเที่ยงมาส่ง เออไหนดูสิข้างในเป็นไงบ้าง ราบ เรียบราบ เล่นแต่ดินถูต้นไม้ เป็นโพรง เป็นโพรง อืม โอ้ เย็นดี ฮะ อาหารเที่ยงมาแล้ว ข้าวโพด เมลอน ด้านเนเปีย เดี๋ยวรอบเย็นมาอีกครั้ง มี น้ำมาด้วยแล้วก็ นั่นหญ้า ใบข้าว ป่ะ จะออกไปซ่อมหญ้าอีกนะครับผม เดี๋ยวเย็นกลับมาอีกครั้ง ไปไปครับ เช้าซ่อมมัน บ่ายซ่อมหญ้า ซ่อมเยอะอยู่เด้อ
เป็นงานศพเนอะ
งานซ่อม ซ่อมแซม มันมีแปด แปดร่องนี่แหละมีปัญหา น้ำไหลหลากลงมา พัดเอาทรายมาถม แน่นเลยทีนี้ นับจากแปดร่องนี้ขึ้นมาเนินนี้ ไม่มี น้ำหลาก ไม่มีน้ำไหลทับ ก็สวยสิครับผมงาม เกิดทียิบเสมอลิบ มีงานซ่อมอยู่ที่ ห่างห่าง <laughs> แปดแถวนี่ เช้าซ่อม มันบ่ายซ่อมหญ้า ซ่อมได้เป็นบางส่วนแล้วครับใกล้ จะเสร็จแล้วแหละ ตรงนี้น่าจะเสร็จ นี้ไป ค่ำแล้วก็จะ เกี่ยวหญ้าไปให้ลี่หน่อยจากสองมัด เกี่ยวหญ้าไปฝากหน่อย ไปเกี่ยวหญ้ากันครับ น้ำก็เตรียมจากนี่ไปเลยนะครับ เตรียมน้ำจากบ้านสวนไปเลย ได้แล้วสองมัด อาหารเย็นมื้อนี้ สองมัดนี่เปียด้วย คืนนี้น่าจะพอกินอยู่ แล้วอีกกี่วันเนาะยาเนี่ยเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปกันจะมืด รถไม่มีไฟด้วย ครับ เร็วไปเร็ว น้ำก่อนเร็ว เลยเล่นดินสะใจเลยเนาะ ตักตัก หืมหันไปทางไหนหนอ เออกินน้ำก่อน กินเยอะๆเด้อนาน นะฮะแต่คนไม้ที่ก่อน กินเยอะเลยกินเยอะเลย เดี๋ยวหญ้าลงให้ ตักตักตัก ตักเร็ว กินเยอะๆกินเยอะๆตัก มาเร็วมาเร็ว กินกินกิน เมลอนเมลอนเอาเอา จับก็ไม่ได้ กินหญ้า สด เดี๋ยวไปดู เช็คเช็คก่อน โอ้ไม่ได้บ่นี่น้ำ เช็คเช็คเช็คก่อน ฮึ ต้นดูต้นประดู่อย่างใหญ่ อืมหมดป่าหมดดงไปทั่ว เด้อจะที่ทางเลย ลูกหลานขอลามสร้างลามมาเนี่ย ปกปักรักษาเด้อ เบิ่งสร้างเบิ่งมาให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคน ตอบไปเท่าเอ้ยอนุแม่สมสาจังแซ่ ปืนไปเสาะดู จ่าแล้วก็บิ๊กเจ รบรบรบ รบรบรบโอ้ยน้ำน้ำน้ำ ลบลบลบ ไม่ร่อนไม่ร่อนไม่ร่อนเลย ไม่ร่อนไม่ร่อนหมดแล้ว อ่ะ นอนนี่แหละเด้อคืนนี้เด้อจะดีเด้อกินแล้วก็นอนไป พรุ่งนี้เจอกัน กินยาสดอีกแล้ว นอนนี่แล้วนะพ่อเข้าบ้านก่อนพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ